คำศัพท์ประกันน่ารู้ก่อนยื่นเคลม ระยะเวลาที่ไม่คุ้มครอง หรือระยะเวลารอคอย คือระยะเวลาที่ประกันยังไม่คุ้มครองความเจ็บป่วยใดๆ ที่เกิดขึ้น ประกันสุขภาพโดยส่วนมากจะมีระยะเวลาที่ไม่คุ้มครอง สามสิบ วัน และ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ระยะเวลาที่ไม่คุ้มครอง สามสิบ วัน ยังไม่คุ้มครองโรคทั่วไป ตัวอย่างเช่น ไข้หวัด ท้องเสีย ระยะเวลาที่ไม่คุ้มครอง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ยังไม่คุ้มครองบางโรค ตัวอย่างเช่น ไส้เลื่อนทุกชนิด ต้อเนื้อหรือต้อกระจก การตัดทอนซิล หรืออะดีนอยด์ เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ เป็นต้น กรณีอุบัติเหตุสามารถเรียกร้องสินไหมได้ตั้งแต่กรมธรรม์เริ่มมีผลความคุ้มครอง ประกันโรคร้ายแรงจะมีระยะเวลาไม่คุ้มครองแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรค ตัวอย่างโรคที่มีระยะเวลาที่ไม่คุ้มครอง หกสิบ วัน เช่น โรคหัวใจ โรคมะเร็ง โรคหลอดเลือดสมอง โรคตับวาย โรคไตวายเรื้อรัง เป็นต้น ซึ่งระยะเวลาที่ไม่คุ้มครอง หรือระยะเวลารอคอยของโรคร้ายแรง แต่ละโรคขึ้นอยู่กับสัญญาเพิ่มเติมที่ลูกค้าซื้อ กรุณาศึกษารายละเอียดของสัญญาเพิ่มเติมแต่ละฉบับ สแกนเพื่อศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเรียกร้องสินไหม